ใบเนี้ยเป็นใบที่อยากได้มาก ก็คิดว่า มาเกาหลีจะต้องซื้อ ฉันตัดใจไม่ได้ระหว่างใบนี้ ฉันว่าใบนี้ก็สวยมันตอบโจทย์อะเนี่ย เดี๋ยวเราไปขึ้นไปถ่ายข้างบนกัน Finally ทุกคนซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลย ไซส์ใหญ่ไปเลยจ้า
So cash is Korean won and US dollar.
อ่าฮะ ได้ที่ไหนอะแม่
This is yours or
Yes Finally เราได้กระเป๋าแล้วนะคะ มาดามคนละใบนะคะนี่ ได้ tax refund คืนประมาณ 50,000ก็ถือว่าโอเคนะ ได้คืนต้อง1,500 tax refund นี่หลังจากที่ไปช็อปกันมานะคนเยอะมาก ตอนที่เราเข้าไปที่ช็อปอะตอนแรกอะไม่มีคนเนาะแม่เปิ้ลเนาะ
ใช่ใช
แล้วแบบพ่อเราเข้าไปเหมือนเราเป็นนางกวักคนต่อแถวเต็มยาวไปเลย แล้วแม่เปิ้ลก็มองไปว่าเมื่อกี้เราแซงคิวใครหรือเปล่าเราบอกไม่ได้แซงเพราะว่า ตอนที่เราเดินเข้าไปอ่ะไม่มีคนต่อแถวชีก็กลัวแบบว่าเหมือนเราแบบไปแซงคิวไม่ใช่ ไม่มีคนเลยแล้วเราก็พอเราเดินเข้าไปปุ๊บทีเนี้ย ตอนแรกอะใจอยากได้ใบที่เป็น คอลเลกชันที่มันเป็นขนๆแต่ว่าพอไปจับดูตัว material ของมันแล้วอะเรามีความรู้สึกว่ามันดูแบบ เฮ้ยมันจะเก่าง่ายเป้าวะมันจะเปื้อนหรือเปล่า แล้วก็มันจะแบบไอ้ความที่เป็นขนๆนะมันจะเป็นก้อนสังกะตังหรือเปล่าแม่เคยเห็นไหมเวลาเราซื้อพวกอะไรที่มันเป็นกระเป๋าแบบเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
เวลามันโดนฝุ่นอ่ะมันจะเป็นสังกะตังเป็นก้อนเป็นเม็ดๆอะไรที่มันจะถือได้ตลอด forever แล้วเป็น classy แบบ timeless อ่ะก็น่าจะเป็นตัวหนังที่เราเลือกกันมามากกว่าอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือก ตัวที่มันตอบโจทย์เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้แบบเหมือนหยิบใส่ได้ทุกวันแล้วก็เหมือนแบบไม่ต้องมานั่งระวังว่ามันจะเปียกน้ำเปื้อนน้ำอะไรไหมอะไรเงี้ยแล้วความที่มันเป็นหนังด้วยมันก็จะดูแพงดู luxu แล้วก็ดูคลาสสิกนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมา unboxing พร้อมๆกันเพราะว่าคลิปเนี้ยเราตั้งใจทำเป็นคลิปซื้อกระเป๋า Polene แล้วก็ทำเป็นคลิปให้จบภายในคลิปเดียวเลยก็คือจะไม่มีการแบบว่าไปยำกับ คลิปอื่นๆที่เป็นเหมือน vlog เป็น vlog อะไรเงี้ยเราตั้งใจจะทำคลิปเนี้ยให้จบแล้วหวังว่าคลิปเนี้ยจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่แบบว่าชอบแบรนด์ Polene เหมือนพวกเรานะคะซึ่งเป็นแบรนด์จาก
Paris
Paris ค่ะนั่นเองแล้วก็เป็นแบรนด์ที่น้องลิซ่าถือด้วยมันก็เลยแบบ pile up เลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรุ่นของเรานะคะรุ่นของเราคือรุ่นอะไรไม่รู้ว่าแม่เราต้องทำ research กันแป๊บนึงทุกคนนั่นก็คือรุ่นนี้นั่นเองนะจ๊ะ Polene รุ่น Cyme Edition Texture สี Camel นะคะนี่ราคา 756,000 วอนนะคะ ประมาณ 17,000 ของดิฉัน 17,300 ลบ tax ไปก็ประมาณ 15,000 15,000นิดๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แพงมากแล้วแม่
อืม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็กำลัง ตัดสินใจยังไงดี ไม่ทิ้งเราน้องกล่องเดี๋ยวเราจะ เอากล่องกลับไปด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะส่งทางเรือเปิดมาคลิปนะคะทุกคน โอ้ยแกฉันตื่นเต้นนะมันเป็นแบบนี้เลยอะแม่นี่เลยนี่นะคะ Cyme นะคะแล้วก็วิธีแบบว่า ทำกระเป๋าวิธีใช้กระเป๋าตรงนี้นะคะมันเป็นใบแบบเหมือน แนะนำวิธีการเก็บรักษากระเป๋าแล้วก็วิธีการแบบว่าหิ้วกระเป๋าให้ถูกวิธีด้วยนะคะทุกคนนี่ พรุ่งนี้ถือเลยนะเนาะ
ใช่ใช่มันก็สูง
อ๋อตื่นเต้นจังเลยอ่ะทุกคนเพราะว่าตอนไป Paris ไม่ได้ซื้อไงก็เลยแบบ มาซื้อที่นี่ เปิดมาเป็นอย่างนี้เลย สวยไหมแม่
ไม่สวย
ของดิฉันเป็นไซส์ใหญ่นะคะทุกคนนี่ก็จะมีถุงผ้ามาให้แบบนี้นี่ถุงผ้าคือดีมากแม่
อืม
เนี่ย แล้วก็น้องก็ มาในทรงแบบนี้ทุกคนซึ่งเขาแนะนำว่าให้เราอะใส่ไอ้ที่ดันทรงกระเป๋าไว้ตลอดห้ามทิ้งนะคะ
อืม
ที่ดันทรงกระเป๋าเธอ สี camel นะคะนี่มันก็จะมีความแบบ
คาเมล
มีความเป็น creamy creamy นิดนึงนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะมี tag นำมาให้นะคะนี่แบบนี้เลย แล้วก็ด้านในกระเป๋านะคะ เป็นทรงแบบนี้ เป็นช่องเดี่ยวๆ compartment แบบเดี่ยวๆเลยแต่ว่าความพิเศษก็คือเขาจะมี
ใบลูกด้วย
ใบลูกมาให้แบบนี้นะแม่แล้วก็เราสามารถใส่เป็นพวก card holder เป็นพวกกระเป๋าตังค์หรือว่าจะใส่มือถือในนี้ก็ได้การแบบว่าขโมยขโจรจ้วงกระเป๋าเราแต่ว่าอยู่เกาหลีก็อาจจะแบบไม่มีหรอกแต่ก็ต้องระวังไว้อะเราก็ไม่รู้อะเพราะว่าดิฉันก็เคยเงินหายแล้วที่เกาหลีอะด้านในอะฉันชอบแม่เปิ้ลมันเป็นฐานแบบเนี้ยทุกคน แม่เห็นฐานด้านในปะ
อื
นี่อย่างนี้เลยนะคะซึ่งมันก็จะรองทรงให้กระเป๋าสวยนะ
ม
แต่ตรงนี้เราว่าเวลาเราใส่แบบ ของที่มันเป็น liquid หรือ formula เนี่ยเราอาจจะต้องระวังเพราะอะไรปะถ้ามันเปื้อนแล้วเปื้อนเลยนะแม่
มันเป็นหนังแท้
ใช่พวกลิปสติกพวกอะไรเงี้ยต้องระวังเราต้องมีกระเป๋าแบบใส่แบบกันไว้ด้วยหรือพวกปากกาอะไรเงี้ย
ถุง
แล้วก็ทรงกระเป๋าเป็นแบบนี้เลยทุกคนนี่ ชอบตรงนี้ของมันแหละที่มันแบบ พับแล้วมันเป็นอารมณ์แบบนี้แต่เวลาที่เราไม่พับอะแล้วเราดันน้องออกมาแบบเนี้ยมันก็จะให้อารมณ์คนละแบบกันเลยแม่แบบเนี้ยเห็นไหม
อืม
แม่ดูสิ
ดูตัวแม่ขึ้น
อุ้ยเห็นไหม ดูตรงแม่เลยเหรอแม่
ดูแบบตัวแม่
แต่ที่ชอบอะตรงเนี้ยเพราะอะไรป้ามันมีแป๊กตรงนี้ด้วย
อ่า แมกเนต
มันมีแป๊กตรงนี้นะคะทุกคนนี่มันก็แบบ ทำให้กระเป๋าแบบใครจะล้วงมามันก็ยากอะไรเงี้ยแล้วเวลาที่เราสะพายมันก็จะต้องหนีบไว้แบบนี้แม่
อืม สวยอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมแบบประมาณอย่างนี้แล้วก็มันสามารถใส่ iPad ได้ด้วยเพราะว่าหลังๆอ่ะ iPad ก็จำเป็นสำหรับชีวิตเราเวลาที่เราคุยงานเงี้ย
ใช่ใช่
ส่วนใหญ่แบบ iPad มันก็จะตอบโจทย์กว่าเพราะว่าสายตาเราก็ไม่ค่อยดีกันแล้วไงบางทีโทรศัพท์เล็กๆบางทีเราก็มองไม่เห็นอะไรเงี้ย พวก Official อะไรเงี้ยเราก็เอาไปใส่ใน iPad หมดอะไรเงี้ยเวลาคุยงานกับลูกค้านะคะนี่
อืม
รอยเย็บตรงเนี้ยมันเป็นรอยเย็บเป็นสีที่แบบตัดกับกระเป๋าอะแม่เห็นปะเวลามันมองโดยรวมแล้วมันสวยอะแม่ดูสิแล้วก็ความสายของเขาอะเขาทำมาให้สองสายแบบนี้แม่เห็นไหมความสายของเขาเนี่ยบางทีอะแม่ขี้เกียจที่จะ
อืม
cross body แบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้มันจะไม่ cross body มัน
shoulder
shoulder พูดผิด
shoulder
แม่ขี้เกียจที่จะ shoulder แบบสะพายไหล่แบบนี้ใช่ไหมแม่ก็สามารถแบบอย่างเงี้ยได้อะเห็นปะ
ของข้อมือ
เนี่ยแล้วแบบถืออย่างนี้หรือว่าถ้าเกิดอุ๊ย แม่จะเอาซ่อนไปนี่แต่หนูว่าซ่อนไม่สวย
ซ่อนไม่สวย
ต้องออกมาแบบนี้เนาะแม่เนาะนี่
อืม
ตอบโจทย์แล้วก็เหมาะสำหรับสาวแบกบ้านอย่างเราแต่ว่าแบกบ้านแบบ luxu แบบลูกคุณหนูคุณแม่แบบไฮโซแบบว่าสาวแบบว่า from Paris อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนนี่เลย สวยมาก I love มาต่อที่ใบที่สองอันนี้เป็นใบของแม่เปิ้ลนะคะ ของแม่เปิ้ลก็จะเป็นไซส์มินิเนาะซึ่งจริงๆเราก็ชอบแอบชอบสีนี้แหละแต่สุดท้ายแล้วเราก็เลือกสี camel เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราชอบความละมุนของสีแล้วก็ชอบความละมุนของน้องแต่ว่าสีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่คนซื้อเยอะมากเลยเป็นรุ่นมินิไซส์มินิเนาะแล้วก็ เป็นสีอะไรนะแม่คอนยัก
พันอย่าง
สีคอนยักสวยมากทุกคนนี่ไซส์ก็จะเล็กลงมาหน่อยแต่ว่าถือง่ายแล้วก็แบบ เหมาะกำลังดีอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ ฉันรู้สึกไม่ดีเลยอะเธอต้องมาเปิดให้ฉันละปะ
ไม่ค่ะเปิดเลย
อ้าวเหรอแม่
ที่ซื้อสีนี้เพราะว่า คนขายบอกว่าดู wealthy มากดูรวย
ดูแบบว่าเป็น old money เนาะนี่ แม่ถือแล้ว old money จริงๆใบนี้ แม่บอกว่าฉันมาแล้วเธอมาเนี่ยเธอทำให้ฉันเสียตังค์เลยแม่บอก
ก็จะออกแดงนิดนึง เรามาอยู่แล้ว
<laughs> แม่บอกว่าเธอมาฉันเสียตังค์เลย
เราให้แม่คิมมาพาไปเสียตังค์
ของแม่เปิ้ลก็เปิดมาก็จะอารมณ์เดียวกันเลยก็คือจะมีถุงผ้ามาให้ด้วยแต่ว่าถุงผ้าก็ไซส์เล็กฉันแอบอยากได้แบบไซส์นี้เหมือนกันนะแม่เดี๋ยวฉันจะไปจับ นี่ถุงผ้าก็จะเป็นไซส์เล็กลงมาแบบนี้นะคะนี่ ผ้าดีนะแม่แล้วหนูชอบ texture ของถุงผ้าเขาด้วยน่ารักจัง
อืม
นี่แล้วก็มีคำว่า Polene ตรงนี้ทุกคน แล้วก็กระเป๋าของแม่เขาว่าเธอดูสิ สีคอนยักน่ารักมากนี่นะคะให้ดูนี่คือสีคอนยัก size mini ทุกคนก็อย่างที่บอกแหละความละเอียดละออของทางร้านเขาดีมากๆเลยเขาใส่แบบที่ดันกระเป๋ามาให้เราด้วยซึ่งเขาบอกว่าอย่าทิ้งนะเก็บไว้แล้วก็
อืม
ใส่ดันน้องไว้เวลาที่เราไม่ใช้แล้วอย่างเงี้ยมันก็ดีนะมันทำให้ทรงกระเป๋าเป็นทรงอะไรเงี้ยนี่
อืม
อุ้ยแต่ทรงของแม่ไซส์ของแม่คือน่ารักมากเลยอ่ะเนี่ยเห็นปะมันมีความตะมุตะมิอ่ะแล้วปรับอย่างเงี้ยสวยนะแม่
อืมอืม
พรุ่งนี้แม่ถือเลยเท่านั้น
คุณนี้นะถือเลยค่ะคุณนี้ถือเลย
เออถือเลยนี่ เห็นไหม แล้วมันก็ง่ายมัน shoulder แล้วมันสวยมากนี่
อืม
นะคะนี่ทุกคนแล้วก็ด้านในก็เหมือนกัน ด้านในอ่ะ size mini ก็จะมี กระเป๋าลูกมาให้ด้วยเหมือนกันเลยทุกคนนี่ แล้วความดูสิเขาปั๊มลายให้ด้วยนะเธอตรงเนี้ย
อืม
แล้วก็ข้างในก็เป็นช่องแบบช่องเดียวๆเหมือนกันแล้วก็มีฐานให้ด้วยแบบนี้
อืม
แล้วก็สีเนี้ยพอมันทำ ตัดกับสีคอนยักแล้วอะแม่ทำไมมันสวยค่ะ สวยมากทุกคนสีคอนยัก น่ารักอะไอจะซื้ออีกใบหนึ่งเลยไอชอบเห็นปะแล้ว texture ของมันอะพอมันตัดกับสีขาวแล้วสวยมาก อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเทียบไปดูระหว่างสองใบนี้นะคะว่าความแตกต่างมันแตกต่างกันยังไง เราจะกางให้ดูนี่ใบใหญ่จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ แล้วใบนี้ก็เป็น ประมาณนี้
อืม
คือใครที่ของเยอะอะก็ต้องเป็นไซส์ใหญ่
ใบใหญ่
แต่ใครที่ของแบบว่ากระปุกกระปิกแล้วกำลังดีแบบไม่อยากจะแบกของก็ไซส์นี้ไม่ต้องปวดไหล่นะคะแต่ให้ดูความสีของเขาอะมันต่างกันเห็นไหม มันจะมีความแบบ เอาจริงสวยทั้งสองสี
ส่วนสองสีจริงๆส่วนทั้งสองสีแหละ
มันเลือกไม่ถูกเลยจริงๆอ่ะก็อยากได้สีเข้มแต่ก็ในใจอ่ะเราตั้งใจมาตั้งแต่แรกแล้วเราว่าจะเอาสีคาเมลนะเราก็เลยไม่อยากตัดความรู้สึกของตัวเองว่า
อืม อืม ความรู้สึกแรก
ใช่แต่ว่าสีเนี้ยเอาจริงก็สวยถ้ามีโอกาสก็จะไปซื้อไซส์นี้สีนี้อีกใบหนึ่งเพราะว่ามันน่าจะได้ใช้งานตลอดอยู่แล้วพวกเนี้ย
อืม
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวราคามันจะ up ขึ้นด้วยเราซื้อตอนนี้กำลังดีต่อไปถ้าเกิดราคา
อืม
20,000 นะลูกไม่กล้าซื้อแล้วแม่
แต่อีกรุ่นหนึ่งที่รุ่นลิซ่าเนี่ยก็น่าซื้อเนอะ
ลิซ่าโซเอาเขาบอกว่าโซเอาจริงๆมันมีสีอื่นด้วยนะใครที่แบบไม่ชอบสีอะน้ำตาลอะไรพวกนี้มันจะมีสีดำ สีครีม
สี แล้วก็ light gray
แล้วสี สี light gray อะไรพวกเนี้ยแต่ว่าเราสะพายแล้วรู้สึกว่าไม่เข้ากับตัวเนาะด้วย personal color อ่ะเหมือนเราถือพวกสีพวกเนี้ยมันเข้ามากกว่าเราก็เลยตัดสินใจเลือกสีนี้แล้วเราต้องการให้แบบลุคพวกนี้เป็น
อืม อืม
old money เป็นแบบสาวแบบ old money เราก็เลยเลือกสีนี้มานะคะก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะชอบคลิปนี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะคะส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะคะก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับการทำรีวิวที่อาจจะแบบรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างเพราะว่าก็ไม่ได้แบบเป็นคนที่เล่นกระเป๋า Polene มาตั้งแต่แรกแต่ว่าเราแค่ชอบเราก็เลยซื้ออะไรอย่างเงี้ยจริงๆจะซื้อมาต้องนานแล้วแต่ว่าก็ ตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาไม่เอาแต่ทีเนี้ยพอเรารู้ข่าวว่าราคามันจะขึ้นเราก็เลย
อืม
คิดแล้วว่าคงต้องซื้อก่อนที่มันจะขึ้นเป็น 20,000 นะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะทุกคน
อืม
บ๊ายบาย